สวัสดีครับ ชื่อนายธนาสารสุข นักศึกษาสาขาวิชาเคมีควบ ระดับชั้นปีที่ 3 วันนี้มานำการเสนอการเขียนสปีดบอลส่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประชิด เอ็นทนก ซึ่งวิดีโอชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2557 ครับ ครับ อุปกรณ์สำหรับในการเขียนสปีดบอลนะครับ ก็จะมี 1 ปากกาเขียนสปีดบอลขนาด 5.0 เซนติเมตรนะครับ 2 ก็คือดินสอนะครับ 3 ก็คือไม้บรรทัด แล้วก็ 4 สุดท้ายนะครับก็คือกระดาษนะครับ เราจะมาเริ่มเขียนสปีดบอลนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะเขียนชื่อผมแล้วก็สาขาวิชาเอกที่เรียนอยู่นะครับ ครับในการเขียนสปีดบอลนะครับ เราจะใช้ ระยะห่างบรรทัดนะครับ 2.5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เราจะเริ่มจากปากกานะครับ โดยเอียงปากกานะครับที่ 45 องศานะครับ มาเริ่มเขียนสปีดบอลกันเลยนะครับ ครับสำหรับการเขียนสปีดบอลก็ จบ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ